อ๋อดูอาการพ่อเล่นะคะ โอ้งัดดินขึ้นมาเลย งาจะหักไหมเนี่ย สวัสดีนะคะพบกับพวกเราในช่องงามโชคบักลา Family นะคะ โอ้พ่อเล่ เป็นอะไรคะทำไมถึงงัดดินขนาดนั้น น่าจะ ปวดหัวนะคะปวดขมับ ตอนนี้ลูกๆกับภรรยาก็ออกไปอาบน้ำแล้วค่ะ ซึ่งพ่อเล่ก็อยู่คนเดียวเนาะ เมื่อกี้เขาแบบ เอางาแทงดินเลยดูงาเขาแบบ รีบหมดแล้ว อือ อือ เมื่อกี้เขา เอางาแทงดินเลยนะคะ เขาก็จะมีอาการแบบนี้ อ่าเรื่อยๆนะคะ เป็น บางครั้งตอนไม่ว่ากับงามโชคอยู่เขาก็แทงดินแบบนี้นะแล้วแต่อารมณ์เขาเนาะ เพราะว่าช้างตกมันอารมณ์ก็เปลี่ยนแปลงนะคะ อ่า อ่า นั่นนะ ดูนะอุ้ยแทงลึกเลยนะ โอ้โอ้ยโอ้ยพอเล่ทำเบาๆเบาๆเล่ละเบา โอ้ย ใจหายใจความหมดเลย กลัวงาหัก โอ้ยโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้ เขาก็แทงแต่ดินฝั่งนั้นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ช่วงปลายเขาก็จะแบบว่าบางนะคะ เพราะว่า อ่าพ่อเล่จะ แทงเสียดสีกับดินไปเรื่อยๆนะ เสียดสี เวลาเขาก้มเอาอาหารอะไรเงี้ย เอาหญ้าเอาอะไรนะคะ ก็จะเสียดสีกับดินก็จะ ถลอกบางไปเรื่อยๆเลยดูนะคะ ช่วงปลายก็จะบาง ดูนะคะว่าเขาจะแทงดินอีกหรือเปล่า รู้เขาจะทำอะไรนะคะ โอ้ เอาแล้วไง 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 อย่านะ อย่านะ อย่ามาแย้มกับฉันนะ ขู่นะคะ ตอนนี้พ่อเรียกขู่แล้ว ก็ เข้าเดือนที่สองนะคะ เดือนที่สองวันนี้ก็วันที่ อ่า สิบเท่าไหร่สิบ สิบเอ็ดหรือเปล่า สิบเอ็ดหรือสิบสอง โอ้ ฟ้าก็ร้อง โพลีนิ่งนะ นิ่งฟัง ฟังเสียงฟ้าร้อง ที่นี่แดดออกนะคะ แดดออกร้อนอบอ้าวนะคะ แต่ไม่รู้ว่าฝนตกอยู่ทางไหนนะคะ ได้ยินเสียงเด็กนะคะนน ได้ยินเสียงเด็กแล้วหันเลย หันไปฝั่งโน้นแล้วนะ ดูที่ขานะคะสังเกตดูที่ขามองไม่เห็นแล้ว ตรงขาโพดนี่แบบว่าน้ำ น้ำมันนะคะไหล เปียกโชกเลยนะคะตรงขา แล้วขนขาก็จะเป็นสีแดงหมดเลยนะ เหมือนเราย้อมผมเลยนะคะเหมือนเลย กัด กัดมือแล้วกัดมือแล้ว โยกนี้เขาเวลาเขาโยกน้ำมันเขาก็ไหลนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อเร่จะตกมันกี่เดือนนะคะรอบนี้นะคะ ก็รอติดตามนะคะรอดูไปเรื่อยๆนะคะ ขยี้หูขยี้ตาแล้วนะหน้ามืดตามัวนะคะตัวนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เขาคุกเข่าเลยนะคะเขาคุกเข่าเลย เฮ้ย เบาๆพ่อเบาๆ โอ้ยพ่อเบาๆเดี๋ยวงาจะหักโอ้ย โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลยนะคะ หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเลย เฮ้ยเมื่อไหร่พ่อจะหายตกมันสักทีนะ เขาได้ยินเสียงโซ่นะคะ ยืนนิ่งฟังเลย หันไปฝั่งนู้นแล้วนะตอนนี้ ช่วงนี้ก็ระเวงนะคะระเวง ระเวงสิ่งรอบข้างนะคะ
លុះទៅប្រាទី
อือหือ ได้ยินเสียงคุณตานะคะ เอาอีกแล้วค่ะ คุกเข่าอีกแล้ว ดูพ่อเล่ของเรานะคะ เบาๆพ่อเบาๆโอ้ย งาถลอกหมด ได้ยินเสียง น้องพอใจร้อง ลุกขึ้นเลย ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อเล่ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย